สมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 รับซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ามือหนึ่งและมือสองนะครับ คลิปนี้นะครับก็ มารีวิวนะครับ power mixer นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นตัวถือว่าเป็นงานก๊อปจากจีนนะครับ ก็ถือว่าเสียงดีใช้ได้นะครับทางร้าน ก็เลยนำมา นำเสนอนะครับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นนะครับราคาจัดส่ง บวก100 บาทนะครับ มาดูหน้าตามิกเซอร์กันนะครับว่ามีอะไรมาให้ด้วยมาให้บ้างนะครับ มี 4 ช่องไมค์นะครับ4ช่องไมค์นะครับทั้ง XLR แล้วก็แบบ jack phone นะครับเป็น 4 ช่องนะครับ แล้วก็มี gain นะครับสำหรับความรู้เบื้องต้นนะครับก็คือมี gain ก็คือนำสัญญาณขาเข้านะครับจากโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้เป็นประตูขาเข้านะครับขาเข้านำสัญญาณนะครับแล้วก็มี High นะครับ High หรือว่าเสียงแหลมนะครับแล้วก็มีเสียงเบสนะครับหรือว่าเสียง low นะครับมี send effect effect echo นะครับหรือว่า เล่นเป็นมอนิเตอร์นะครับต่อมา pan LR นะครับ LR ก็คือซ้ายขวา pan แยกซ้ายขวานะครับถ้าหมุนไปฝั่งนี้เสียงจะออกซ้ายนะครับถ้าหมุนฝั่งนี้ก็จะออกฝั่งขวานะครับ แล้วก็ PFL นะครับ PFL ไว้เปิดเช็คสัญญาณเฟสลำโพงนะครับเช็คสัญญาณว่าเข้า mix หรือเปล่าสัญญาณ ขาเข้าจากโทรศัพท์มือถือของเราจากไมค์ของเราสายสัญญาณมีปัญหาหรือเปล่าตัวนี้สามารถเช็คได้นะครับโดยการกดปุ่มลงนะครับ ต่อมานะครับมี ไฟ peak นะครับ peak ก็คือสัญญาณเกินสัญญาณที่ เกินความถี่ สัญญาณแรงเกินนะครับที่ มิกเซอร์ตัวหนึ่งนะครับจะ รับสัญญาณได้นะครับเสียง peak เสียงผ้านะครับอันนี้ก็คือ fader นะครับหรือว่าสไลด์ไว้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับมีมาให้ทั้งหมดทั้ง4ช่องนะครับทีนี้มาดูอีกฝั่งรอบข้างกันบ้างนะครับ send นะครับมี send effect นะครับถ้าเปิดขึ้นนะครับก็จะเป็นออกมอนิเตอร์ในปุ่ม send นะครับ หรือว่า เป็น Echo ก็ได้นะครับ แล้วก็ Repair นะครับ Repair ก็คือ Effect Echo ที่เราจะใช้ในตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อมาปุ่ม MP3 นะครับก็คือคล้ายๆกับ gain เร่งตัวนี้นะครับคล้ายๆกัน คล้ายๆเร่งตัวนี้นะครับเมื่อเราเล่นบลูทูธ USB หรือว่าการ์ดนะครับ ต่อมา Echo นะครับมีมาให้ทั้ง16 เบอร์นะครับ16 band นะครับสามารถเลือกเล่นกันได้เลยนะครับ EQ หรือว่า Equalizer นะครับมาให้ทั้ง5 band นะครับ5ก้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสนะครับ เสียง mid mid low นะครับเสียง mid นะครับแล้วก็ mid high เสียง high นะครับถ้าแบ่งเอาง่ายๆ เสียง low Low บวก high เบสบวกกลางนะครับ แล้วก็กลางกลางบวกแหลม แล้วก็แหลมเลยมาให้ทั้ง 5 ความถี่นะครับ และตัวนี้เอฟเฟกนะครับไว้เพิ่มเสียงเอฟเฟกนะครับใช้งานเหมือนกับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็น X Echo นะครับ แล้วก็ main นะครับ main LR ซ้ายขวานะครับ ก็เวลาเล่นก็มาที่ 0 dB กันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในขั้นตอนต่อๆไปนะครับ แล้วก็เสียบ jack phone นะครับนี่เสียบ jack phone หรือว่าเสียบหูฟังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีหูฟังนะครับ มี jack phone นะครับที่หรือว่าแจ็คหัวบัวนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้หูฟังเนี่ยเปิดตรงนี้ได้เลยอ่ะอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ส่วนความสามารถพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็เป็น power mixer นะครับ สามารถเสียบลำโพงแล้วเล่นได้เลยนะครับ นี่มันผมที่เสียบตรงนี้นะครับ เป็น Speakon นะครับ ใส่ Speakon แล้วก็เสียบได้เลยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมอยากจะเล่นเป็นแบบเป็นมิกเซอร์เฉยๆนะครับ ก็มีนะครับ เป็นปลั๊กสามขานะครับ X หรือว่า XLR นะครับ สามารถเล่นผ่านมิกเซอร์ตัวนี้เข้ากับ power amp เข้า cross เข้า EQ เล่นได้เลยนะครับอ่ะมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับเปิดเครื่องขึ้นนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย เปิดเครื่องขึ้นปั๊บไฟสีแดงก็จะขึ้นนะครับคำว่า Live Light นะครับLight ก็คือพร้อมทำงานแล้วนะครับเนี่ยพร้อมทำงานครับส่วน Echo นะครับมีมาทั้งหมด16 เบอร์ที่ผมอธิบายไปนะครับ ท่านผู้ชมชอบเบอร์ไหน ก็กดเล่นกันเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ ทีนี้เราจะมาเปิดเพลงกันทดสอบกันนะครับ โดยเปิดผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เสียบ jack phone แบบหัวเล็กเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เล่นเพลงได้ปกตินะครับเพิ่มเสียงขึ้นมานะครับ ทีนี้อันนี้คือ gain นะครับ ตามที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับ เปิดไว้ประมาณ 10ถึง11นาฬิกาประมาณเที่ยงนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็เปิดประมาณนี้ เสียงจะไม่พร่าไม่พลิกกันไป ส่วน high ก็ปรับไว้ประมาณเที่ยงครับ ไว้ประมาณเที่ยงตรงๆนะครับ แล้วก็ Send Effect นะครับ เราไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช้ใหม่ Pan LR เปิดไว้เที่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าหมุนไปทางซ้ายก็จะลำโพงออกทางซ้ายนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีลำโพงตัวเล็กนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ มาต่อฝั่งเดียวนะครับ เดี๋ยวจะสลับฝั่งให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะทีนี้มาเปิดกัน main นะครับ main ตัวหลัก main ตัวหลักนะครับ เอาขึ้นประมาณ 0 dB นะครับไว้ที่ 0 dB ทีนี้มาดูเฟสลำโพงกันนะครับ ว่ามาหรือยังนะครับอ่ะได้ยินหรือยังครับผมอ่ะมาฟังมาชมกันนะครับเอาลงนะครับปั๊บนะครับ อันนี้เป็นลำโพงไว้สำหรับทดสอบนะครับ power mixer นะครับไว้สำหรับรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ ทีนี้ถ้าท่านผู้ชม เสียงกลางเบาเกินไปนะครับ มาเร่งตรงสไลด์ตรงกลางได้เลยนะครับ เสียงออกมาแล้วครับก็จะคล้ายๆฮอนนะครับ ทีนี้ drop ลงนะครับ cut ลง ก็จะปิดเสียงกลางนะครับ เสียงแหลมไม่ซิปนะครับ ไม่ซิปก็จะ boost ขึ้นนะครับ เสียงแหลมมาแล้วครับผม ทีนี้มาดูอีกข้างนะครับขออนุญาตผ่อนเสียงลงก่อนเด้อพี่น้องเวลาที่เราจะ เปลี่ยนสายลำโพงนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เล่นฝั่งนี้นะครับ สายลำโพง ทีนี้เมื่อกี้เล่นฝั่ง A นะครับทีนี้มาฝั่ง B นะครับ มาฝั่ง B นะครับและทีนี้ก็เปิดเพลงเล่นปกตินะครับ LR main LR นี่ไว้สำหรับฝั่งไว้0 dB นะครับส่วนตัวนี้นะครับช่อง1ช่อง2นี่เล่นไปปกตินะครับ เป็นยังไงครับส่วนขุมพลังนะครับ ขุมพลังนะครับฟังชัดๆใช่ชัดเจนนะครับขุมพลัง power mixer ตัวนี้นะครับอยู่ที่350 วัตต์ต่อ channel นะครับทั้งหมดมีซ้ายและก็ขวานะครับฝั่งละ350 วัตต์ต่อข้างนะครับ ก็สามารถเล่น12 นิ้วข้างละ2นี่เล่นได้สบายนะครับเล่นได้เลยนะครับส่วน15 นิ้ว 1-2 ดอกเล่นได้นะครับเหมาะสำหรับท่านผู้ชมไว้สำหรับฟังในบ้านนะครับหรือว่าตั้งงานใช้ เสียงไมค์นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับมาทดสอบเสียงไมค์นะครับนี่ไมค์เตรียมไว้แล้วครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับ power mixer นะครับตัวนี้ราคาที่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับจำนวนมีจำกัดนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่นำไปแล้วเอ๊ะมันใช้การยังไงก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0650945779 นะครับหรือว่า add ID Line กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็มีประกันการใช้งานนะครับ ประกันเป็นเวลา1 เดือนนะครับในกรณีที่ ลูกค้านำไปเปิดนะครับไปเปิดแล้วเอ๊ะ มันไม่ดังใช้งานไม่ได้ปกติสินค้าเสียหายแตกหักนะครับทางร้านก็ยินดีรับเคลมนะครับส่วนค่าส่งนะครับทางร้านก็จะขออนุญาตรับผิดชอบนะครับในค่า รับเคลมส่วนต่างๆนะครับท่านผู้ชม สบายใจได้เลยนะครับติดต่อกันมาได้นะครับที่ 5779 นะครับ มีคู่มือและประกันการใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ แกะกล่องจากโรงงานนะครับ พร้อมประกันนะครับ ถือว่าสุดคุ้มนะครับ ส่วน 2,990 บาท บวกค่าส่ง 100 บาทนะครับ นี่ หรือว่ามาชมมาเลือกดูเอาเองได้นะครับ ที่อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ประกันนะครับ ประกันการใช้งาน 1 เดือนนะครับ ในกรณีที่ใช้งานไม่ปกตินะครับ พบกันคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามนะครับ สนจิตสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ขอแค่โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนปลายทางนะครับ ปลายทางก็มีบวกค่า COD เพิ่มนะครับ 100 บาทก็เป็น 200 บาทนะครับ ถ้าเก็บปลายทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ทดสอบเสียงไมค์นะครับ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อของบลูทูธนะครับ คลิปนี้ขอไว้เพียงแค่ 10 กว่านาทีเศษๆ แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ